สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันตอนค่ำๆ ครับผมนี่ รถไถเนาะครับผม รถไถใหญ่เนาะครับผม ไถนาที่ปลูกมันสำปะหลังพี่น้อง พอดีหม่องจอมปลวกเนาะครับ จอมปลวกรถแมคโครโกยออก รถไถเพิ่นแล่นไปจมพี่น้อง จมตอนค่ำๆ เลยครับผม โอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใด๋สิขึ้น <laughs> กำลังตาไปเอารถไถรุ่นเดียวกันมาดึงอยู่ครับผม 50 รถ 50 เนาะครับผม นี่พี่น้อง ลุงทองสิพาไปเบิ่งเนาะ นี่ ไถสิปลูกมันพี่น้อง ดินโลม จมเลยครับผมนี่ พี่น้อง จมไปครึ่งล้อพี่น้อง จมไปครึ่งล้อเลยนี่ ครับนี่ มาซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย มาซอยกัน ก็ 50 นี่ก็ 50 ครับผม ขึ้น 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 ขึ้น
ตรงนี้บ่ พอยังไงล่ะบัด พอยังนี่บ่
บ่ได้ติดผานมา มันเบาแหละ
ขึ้น ขึ้น ขึ้น
เดี๋ยว ทางพุ่นมาท่านดึงเลย ไม่ดึงแล้วบ่ คนละเทื่อ
เดี๋ยว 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 โอ้ย คนละเทื่อเว้ย มันคนละเทื่อ
ดันได้ไหม
มันคนละเทื่อ
ดันถอยหลังได้ ได้บ่
ลองเบิ่ง ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่งนี่ จะขึ้นบ่น้อพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ ฝั่งนี้ก็ฟรีติดล้อ ลองดันดูครับผม ดันถอยหลังเด้อพี่น้องนี่ ดันถอยหลังเบิ่งครับผม หนึ่ง สอง สาม
เอาไป เดี๋ยว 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 ให้ดัน
เอ้า
เฮ้ย ไม่มีดับ
กันไหมเฉยไม่ต้องยกขาน่ะ
ลุงเผือกถอยก่อนลุงเผือกถอยก่อนชันถอยก่อน ถอยก่อน
ดันไหมเฉยไม่
เอาไหมเอาไหม
เอาคืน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  หนึ่งสองสาม
เอาไหม มันคืออะไรเนี่ย
มันขึ้นไปละ
มันขึ้นแล้ว
จมไหมอย่างนี้ดิ ฮะ ก็จะจมไหมอย่าง เออนั่นแหละกูมันจะจมนั่นแหละ ลุงเผือกต้องมายืนฝั่งนี้นี่ ต้องมายืนตรงนี้นี่ ตามริมนี้นี่ลุงเผือกมายืนข้างบนนี่
เออจะมายืนนี่นี่
ยืนข้างบนนี่
แกแล้ว เครื่องมันใส่หลอดอ่ะ
ล้อนี่มันบ่ดิ้นเด้ ล้อนี่มันบ่ดิ้นไหน เออมันดิ้นอยู่ข้างเดียว
ไปเลยไปเลย ขึ้นไปเลยรถบัสขึ้นไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะขึ้นไปเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปดันฝั่งนู้นลุง ไปข้างบนนู้นเลยลุง
มันลอยไหม
พวกก็บอกออกเว้ย
เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยโอ้ยแรงขนาดเลยนี่ นี่แรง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 นี่ ตัวฟ้านี่แรงหาทิปสำคัญพี่น้อง ก็ขอสวัสดีที่เพียงเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ